สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ สั่งอะไรมาอีกกับเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ช่วงนี้สั่งของไอ้กักตุนจ้ะ นะกักตุนเอาไว้กิน <coughs> อันนี้ค่าส่งนะเพื่อนๆนะอันนี้2 กิโลนะเนี่ยกล่องเนี้ย2 กิโลจ้ะ แล้วก็ค่าส่งก็3 ปอนด์39p จ้ะค่าส่งเนาะของ Royal Mail จ้ะนะ Royal Mail จอยก็สั่งกับแม่ค้าใน Facebook นะใน Facebook อยู่ที่ประเทศอังกฤษนี่แหละจ้ะนะส่วนใหญ่จอยจะสั่งของอะออนไลน์อะจากแม่ค้าคนไทยใน Facebook ในอังกฤษใน Facebook อะเพื่อนๆนะ <coughs> ก็จะมีคนเขาขายของ นะ พวกบรรดาเส้นก๋วยเตี๋ยวนะปลาปลาตอปลา เออรสอุ้หลายยี่ห้อเพื่อนๆนะเขาก็ เอามาขายอยู่ใน กลุ่มคนไทยในอังกฤษอะจ้ะนะคนไทยอังกฤษที่อาศัยอยู่ในอังกฤษอะเขาก็จะไปสั่ง ก็จะไปหาเลือกซื้อกับแม่ค้า แต่อย่างที่จอยบอกแม่ค้าบางคนก็ไว้ใจได้ แม่ค้าบางคนก็นะก็มีคนทั้งคนไว้ใจไม่ได้อะแต่ทุกคนนะ แต่แม่ค้าส่วนใหญ่ที่จอยซื้อนะที่จอยซื้อจอยยังไม่เคยโดนมิจฉาชีพเอาง่ายๆนะ คนที่แบบว่าเราสั่งของแล้วแล้วเราไม่ได้ของอะไรจอยยังไม่เจอจ้ะนะ ถ้าจอยเคยซื้อกับใครจอยก็จะซื้อแต่กับคนนั้นนะจ๊ะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่โกงเราแน่อย่างเงี้ย จอยสั่ง เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะอันนี้เขานำเข้ามาจากเมืองไทยนะทุกคนนะเขาสั่งมาจากเมืองไทยจ้ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราจ้ะอันนี้ถุงละโลนะ ถุงละโลเส้นจันทร์สดตามิตรภาพเพื่อนๆใครเคยใช้ยี่ห้อนี้มั่งไหม ยี่ห้อที่ไหนอะตานี้มั่งไหมเพื่อนๆเคยใช้ตานี้มั่งไหม เราสั่งมาเยอะๆบางท่านเนาะบางท่านเนาะ <coughs> บางท่านก็ จะคิดว่า สั่งมาอย่างนี้แล้วจะกินหมดเหรอคะ มันจะกินทันเหรอคะคุณจอยอะไรประมาณนี้นะว่าเราจะกินทันไหมเราจะกินหมดไหมอะไรเงี้ย พวกจอยซื้ออย่างเงี้ยนะ มันกินไม่หมดหรอกจ้ะพูดถึงอะไม่ใช่ว่ากินหมดภายในวันเดียวนะเพื่อนๆนะ จอยซื้อมาอย่างนี้ แล้วจอยก็จะนำเอาไปแช่ในช่องแข็งจ้ะนะในตู้แช่แข็งนะ เราไปแช่ยามที่เราจะกินเอาออกมากินมันก็เส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิม ส่วนใหญ่จอยจะซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนี้ยจอยจะแช่ในช่องแช่แข็งจ้ะแต่ถ้าเป็นเส้นก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยเส้นก๋วยจั๊บก็แช่ได้ แต่ว่า ไอ้บะหมี่อะจอยเคยแช่ แต่มันอาจจะเป็นบางยี่ห้อเนาะ บางยี่ห้อเอาออกมามันไม่อร่อยเพื่อนๆพอไปแช่แข็งปุ๊บเอาออกมามันไม่อร่อย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย เราจะแบบเขาเรียกอะไรเพื่อนๆ จะกินได้นาน เพราะสามีและลูกจอยก็ชอบกินเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกคน จอยก็จะใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ นี่จ้ะเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา ยี่ห้อเนี้ยอ่ะดูใครใครดูจ้ะนะนี่ยี่ห้อนี้จ้ะแม่ค้านำเข้ามาจากนำมาจากเมืองไทยจากเส้นนี้สามารถที่แบบว่าทำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้ง ผัดหมี่ซีอิ๊วผัดหมี่โคราช ผัดไทยอะไรเงี้ยได้หมดจ้ะนะจอยซื้อมา2 โลจ้ะเพราะว่ากิโลหนึ่งอะแม่ค้าขายกิโลละ13 ปอนด์ถุงหนึ่งอะ13 ปอนด์ไม่รวมค่าส่งนะ แม่ค้าขายถุงหนึ่งอะ13 ปอนด์แต่สองถุงอะนะสองถุงแม่ค้าขายให้25 ปอนด์จ้ะเขาก็ลดให้ปอนด์หนึ่งแล้วค่าส่งก็3 ปอนด์กว่าจ้ะนะนี่ก็ได้ซื้อมาแล้วแม่ค้าก็แถมไหมเนี่ย แถมไอ้กาแฟมาให้ด้วยจ้ะนี่ คือเดี๋ยวจอยจะถามแม่ค้าถ้าเห็น เดี๋ยวจอยจะใส่ชื่อแม่ค้าไว้เนาะถ้าใครจะสั่งเงี้ยก็ติดต่อเขาไปทางใน Facebook เพื่อนๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะขายในกลุ่มอะนะจอยเดี๋ยวจอยจะถามเขาก่อน ว่าใส่ชื่อลงไปได้ไหมเผื่อจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยที่อยู่อังกฤษ อยากจะซื้อเนาะทุกคนนะอยากจะซื้ออยากจะ <coughs> แบบว่าไอเนี่ยนะ อยากจะซื้อของสั่งของเนี่ยเพราะเขาขายหลายอย่างอู้เขาขายเยอะหนังไก่ทอดกรอบๆกล้วยเบรกแตก ไอขนุนไอขนุนทอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนๆนะเขาขายเยอะเขามีสินค้าขายเยอะจ้ะเดี๋ยวจอยจะถามเขาเนาะแล้วก็จะเอาชื่อแปะไว้ในช่อง ถ้าใครดูจบก็จะรู้ว่าแม่ค้าชื่ออะไร แต่ต้องเข้าไปสั่งเขาใน Facebook นะเพื่อนๆหรือว่าเขามีแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจอยจะถามให้เพราะว่า <coughs> จอยสั่งเขาครั้งแรกนะ แต่ว่าเห็นเพื่อนๆจอย คนที่จอยรู้จักมานานๆเขาก็สั่งนะสั่งกับคนเนี้ยนะจอยก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องเพื่อนๆนะเพราะว่า <coughs> จอยสั่งของจอยก็ไอ้นี่เลย จอยก็ <coughs> สั่งเลยโอนเงินเลยอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจ้ะมันกินเส้นอะไรก็ช่างนะเพื่อนๆนะมันจะไม่อร่อยเท่าเส้นแบบของไทยเรา จอยไปซื้อร้านจีนอ่ะ มันจะมีเส้นแบบแห้งนะมันจะมีแบบแห้ง พอเราเอามาทำกินแล้วมันแบบว่ามันไม่อร่อยอ่ะทุกคนมันไม่เหนียวนะมันไม่เหนียวเส้นมันขาด กินแล้ว feeling นี้แบบ ไม่ได้เรื่องอ่ะนะแต่เส้นเนี้ยอร่อยเหมือนบ้านเราอ่ะเส้นบ้านเรานะที่ว่าเขาไว้ไปผัดหมี่โคราชอะไรเงี้ยจอยก็เลยสั่งมาไอ้นี่เลยจ้ะมา 2 โลเลย 2 โลสั่งมา เพราะว่าจอยไปซื้อที่ร้านไทยก็ประมาณ 6-7 ปอนด์จ้ะนะ ประมาณ 6-7 ปอนด์หรือ 7 ปอนด์กว่าๆนี่แหละนะ ประมาณครึ่งโล อันนั้นน่ะ อันนั้นประมาณครึ่งโลนะ ได้ไม่เยอะนะ ได้ครึ่งของครึ่งเนี่ยนะ ที่จอยไปสั่ง จอยก็มีอยู่ในนั้นนะ ตอนนั้นเพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะ ที่จอยไปเมืองลีด จอยก็ซื้อมา เพราะว่าวันนั้นมันมีแค่ถุงเดียว มันมีแค่ถุงเดียวในร้านไทย จอยก็เลยได้มา จอยก็ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ ส่วนใหญ่จอยจะใส่ในช่องแช่แข็ง ถ้าเส้นไอเนี่ย เส้นก๋วยเตี๋ยว นั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปเมืองไทยแล้วใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเรา เส้นเหมือนบ้านเรานะ หิ้วกลับมาได้จ้ะ เราสามารถหิ้วใส่กระเป๋านะ เอาใส่กระเป๋าเดินทางเรากลับมาที่อังกฤษได้ กลับมาปุ๊บ การถนอมอาหารของจอยก็คือนำไปใส่ในช่องแช่แข็งจ้ะทุกคน เพื่อนๆก็อาจจะใส่ บางคนบอกว่าถ้ามันจะไม่แข็งมันก็ติดกันแหละ แต่เพื่อนๆก็อยากจะใส่ถุงเล็กๆน้อยๆ เหมือนกับที่เพื่อนๆจะกินต่อแต่ละครั้งอะนะ แบ่งแยก โทษทีเพื่อนๆ แบ่งแยกนะ แบ่งเป็นแบบว่าใส่ถุงไว้กินแต่ละมื้อแต่ละครั้งอย่างเงี้ยนะ แบ่งใส่ถุงเอาไว้ แยกกันอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จอยจะใส่อย่างนี้เลยจ้ะนะ มันก็ไม่ได้แบบว่าจะแข็งมากแข็งมาก เพราะมันไม่มีน้ำนะ มันไม่มีน้ำ มันก็จะไม่ติดกันขนาดนั้น นึกภาพออกปะ คือเพื่อนๆ มันคือมันแห้งแล้วอะ มันแบบแห้ง ก็ไม่ถึงกับแห้งแบบแห้งเหมือนกับไอ้นั่นเลย อันนี้ก็คือแห้งอยู่ <coughs> น่าจะ ก็เลยแบบว่า เอามาให้เพื่อนๆดูว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอะ เราอยากจะกินอะไรเหมือนที่เมืองไทยอะนะ เราหาซื้อได้ที่ไหน ถ้าไม่ร้านจีน ถ้าไม่ร้านไทยก็ตามร้านค้าในออนไลน์ ตามเฟซบุ๊กแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ย ตามแม่ค้าต่างๆในอังกฤษอะจ้ะ แต่การก่อนที่จะซื้อ ก่อนที่จะอะไรโอนเงินให้เขา ตรวจสอบก่อนว่าแม่ค้านะเขาเป็นยังไง ลูกค้าเขาเยอะไหม การคอมเมนต์ การอะไรรีวิวอะนะ เขาโอเคไหมอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ จอยจะสังเกตว่าถ้ามีคนไปรีวิวเยอะๆ เกี่ยวกับว่าคุณภาพ การแบบอะไรอย่างเงี้ย จอยจะลองสั่ง แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครรีวิวเลย แสดงว่าไม่เคยมีใครซื้ออะไรอย่างเงี้ย จอยก็จะไม่ซื้อนะเพื่อนๆนะ การซื้อของไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกนะ มิจฉาชีพมันมีทุกรูปแบบ จอยจะบอกไว้ก่อน เราดวงดีเราก็จะไม่ตกใจ เราดวงดีเราก็จะเจอแม่ค้าที่ดีนะ ถ้าเราดวงไม่ดีเราก็จะเหมือนกับเสียเงินทิ้งให้กับมิจฉาชีพไป เอาจริงๆ เพราะว่ามิจฉาชีพมันมีทุกที่ แม้แต่โลกแห่งความเป็นจริงเห็นตัวกันเป็นๆก็ยังมีเป็นมิจฉาชีพ ยังหลอกกันได้ ยังโกงกันได้เพื่อนๆนะ แต่ว่าที่จอยสั่งมา จอยยังไม่เจอแม่ค้าที่แบบว่านิสัยอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่จอยจะเจอแต่แม่ค้าที่ ตรงปกนะ ส่งของให้เรานะ เขาจะส่งของให้เราตรงเวลาตรงปกนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จอยจะเจออย่างนั้น เพราะว่าไม่เคยที่จะเจอแบบว่าแม่ค้าแบบว่าได้เงินแล้วปุ๊บแล้วปิดเฟซหนี ยังไม่เจออย่างนั้น ส่วนใหญ่จะเจอแต่แม่ค้าที่แบบว่าทำการค้าขายแบบจริงจังอะจ้ะ ไม่มาคดโกงลูกค้าอย่างเงี้ยนะ จอยจะเจอแต่แม่ค้าดีๆ อันนี้ไม่ได้อวยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเจอคนดีจอยก็ว่าเจอคนดีจ้ะ เจอคนไม่ดีจอยก็จะบอกว่าไม่ดีนะทุกคน นั่นแหละจ้ะ <coughs> จอยก็เลยสั่งมาสองถุง ให้ดูอีกรอบก่อนที่จะจบคลิปจ้ะนี่ เอาไว้กินช่วงหน้าหนาว เพราะหน้าหนาวนี่มันก็ช่วยชีวิตเราได้เยอะนะ เส้น ใช่จ้ะ โอเค ยังไงทุกคน จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย